เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์
สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอกันในช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ หลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยชนะเบอร์ลี่ไป สามต่อสอง โดยปกติแล้วนะครับ หลังเกมเนี่ยรายการเรื่องนี้ต้องคุยก็จะเอาประเด็นเล็กๆน้อยๆเก็บตกมาคุยกับแฟนช่องนะครับ แต่ว่าเผอิญเผอิญว่า วันนี้มันเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ แล้วก็เป็นวันรองสุดท้ายของตลาดซื้อขาย นะครับ ว่าตามตรงก็คือช่วงโค้งสุดท้ายละ มันก็มีข่าวสาร ที่น่าเอามาคุยนะครับ เป็นเรื่องด่วน นะครับ เข้ามาเล่าสู่กันฟัง คือถามว่าณตอนนี้ แมนยูไนเต็ดเหลือลุ้นอยู่กี่ดีลนะครับ ว่ากันแบบนี้ ก็น่าจะลุ้นประตูเป็นหลักนี่แหละ ส่วนมิดฟิลด์เนี่ย ก่อนหน้านี้เดวิดออนสตีนนะครับ เคยถูกไมค์จ่อเหมือนกัน โดยพิธีกรนะครับ ก็คือออนสตีนไปให้สัมภาษณ์นี่แหละว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสจะได้มิดฟิลด์อีกสักคนไหม แม้ว่าเวลาในช่วงตลาดซื้อขายที่มันเหลืออยู่มันจะน้อยมาก นะครับ ออนสตีนบอกว่าคือถ้าจะได้นะ ผมย้ำว่าถ้าจะได้ก็อาจจะเป็นดีลยืมตัวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งขีดเส้นใต้คำว่าถ้าจะได้นะ ไม่ได้แปลว่าออนสตีนยืนยันนะครับ ว่าจะมีมิดฟิลด์เข้ามาเสริม แต่ว่าเอาเป็นว่านะตอนนี้สถานการณ์ตำแหน่งผู้รักษาประตู ผมใช้คำว่า ค่อนข้างจะมีโอกาสเกิดขึ้นสูง นะครับ โดยเฉพาะเมื่อดูจาก ผลงานของประตูแมนยูไนเต็ดปัจจุบันทั้งสองคนนะครับ อันเดรโอนาน่าเนี่ยไม่มีอะไรต้องอธิบายกันละ นะครับ ทุกคนคงรู้กันอยู่ ส่วนอัลไทบายินดี ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้ถูกเพ่งเล็งเท่ากับโอนาน่านะครับ แต่ว่าก็มีพลาดได้เห็นอยู่ บ่อยๆนะครับ อย่างว่าตรงเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เจอกับ เบอร์ลี่เนี่ยลูก สองสอง นะ สำหรับผมแล้วกัน ผมรู้สึกว่า บายินดีเซฟมานะครับ แล้วไปโดนหน้าขา คือมัน มันก็ไม่น่าจะกระชอกไปเข้าทางผู้เล่นเบอร์ลี่อะว่าตามตรงนะครับ คือจริงอยู่ประตูผิดพลาดได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ประตูระดับโลกก็ผิดพลาดกันได้ แต่บางทีมัน บ่อยเกินก็ไม่ดี หรือถ้ามันเกิดทีๆก็ไม่ดี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอาว่าตามตรง ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เป็นตำแหน่งที่จำเป็นที่จะต้อง อย่างน้อยเนี่ยให้มันมีรสชาติใหม่ๆ ให้มันมีคู่แข่งใหม่ๆ นะครับ เข้ามาสู่สโมสรกันหน่อย ซึ่งเอาเป็นว่าณตอนนี้นะครับ มีหลายสื่อเลยที่พูดถึงข่าวสารของตำแหน่งผู้รักษาประตู ที่แมนยูไนเต็ดมีโอกาสจะดึงเข้ามา เพราะว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีชื่อของ เซเนอร์ลัมเมนส์ครับนายทวารของอันทเวิร์ปอยู่ตลอดแต่สุดท้ายก็ยังปิดดีลไม่ได้ ว่าตามตรงดีลเนี้ย ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายผมเหมือนกันเพราะผมเข้าใจว่ามันน่าจะจบไม่ยากแต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดอันทเวิร์ปโกงราคา นะครับแล้วก็พยายามจะสร้าง bidding war หรือว่าสงครามการ ดันราคาย่อมๆเพราะว่าก็มีกาลาตาซารายนะครับที่เข้ามา พยายามที่จะมาแย่งตัวโซเนอร์ลัมเมนส์ด้วยนะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดก็ คงจะรู้ว่า ระดับประตูนะครับของลีกเบลเยียมที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองใน ลีกระดับสูงเนี่ยถ้าสมมติไปยอมให้เขาโก่งง่ายๆนะครับเช่นว่าถ้าราคามันไปสักโอ้โหยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านปอนด์ บางทีอะ แมนยูไนเต็ดก็อาจจะยังไม่พร้อมจ่าย นะครับซึ่งเอาตรงๆดีลของเซเนอร์ลัมเมนส์เนี่ย มัน อาจจะโดมิโนไปหลายส่วนเหมือนกันนะครับเพราะว่ากาลาตาซารายก็มีข่าวกับเอเดสัน โมเรส นะครับประตูของแมนซิตี้ซึ่งแมนซิตี้ก็มีข่าว กับจารุจิดอนนารุม่าถึงขนาดที่ว่ามีการพูดคุยกันแล้ว นะครับและถ้าสมมุติว่า ซิตี้จะได้ดอนนารุม่าเนี่ย มันก็เท่ากับว่าฝั่งของกาลาตาซารายก็ต้องได้ตัวเอเดสัน โมเรสมาก่อนแต่กาลาตาซารายก็มีข่าวกับเซเนอร์ลัมเมนส์เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะอลเวงกันสนุกสนานนะครับในช่วงสองวันสุดท้ายของตลาด นะครับแต่ว่าล่าสุดไมค์แม็กกราดรายงานนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอใหม่ไปให้กับเซเนอร์ลัมเมนส์แล้วก็เอเย่นแล้ว นะครับซึ่งข้อเสนอนี้ เอาตามที่ไมค์แม็กกราดจากเทเลกราฟ tier สองบอกกันแล้วกัน ยังไม่ได้มีการระบุนะครับว่า ตัวเลขราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่แม็กกราดก็ยืนยันข้อมูลเดิมเข้ามานะครับว่า ถ้าสมมุติว่า ลาเมนส์จะไป นะครับ ทางอันทเวิร์ปต้องการจะขายเกินยี่สิบล้านปอนด์ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในข้อมูลตรงนี้จากข่าวที่แม็กกราดรายงานก็คือ อันทเวิร์ปยังเป็นฝ่ายที่พยายามจะควบคุมตัวเลขราคาคือไม่ได้ปล่อยเซเนอร์ลัมเมนส์มาง่ายๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันเข้าไปสู่ช่วงท้ายของตลาดซื้อขายเนี่ย สิ่งที่แมนยูไนเต็ดทำในเวลานี้ก็คือหาตัวเลือกใหม่และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการ สอบถามกลับไปหาเอมี่มาร์ติเนสอีกครั้งหนึ่ง นะครับทางไมค์แม็กกราดใช้คำว่า เป็นลักษณะของความเป็นไปได้ก็คือทางเลือกที่เป็นไปได้นี่แหละกับการพยายามที่จะไปดีลเอมี่มาร์ติเนสมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับอีกทั้ง ไมค์แม็กกราดยังรายงานเข้ามาด้วยนะครับว่าเจดอนซานโชก็ยังปล่อยตัวไปไหนไม่ได้ นะครับก็มีการพูดคุยเหมือนกันว่าเฮ้ยงั้นส่งซานโชไปอยู่กับแอสตันวิลล่าไหม นะครับอะไรประมาณนี้แต่ก็หลายท่านก็น่าจะทราบว่า ซานโชก็มีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยวิลล่าจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยที่ซานโชต้องการไหมเพราะว่าจริงๆหลายทีมในยุโรปเนี่ยมาขายขนมจีบซานโชกันเยอะแล้วสุดท้ายเจอค่าเหนื่อย นะครับก็ทำให้ดีลมันชะงักแค่นั้นนะครับแล้วซานโชก็มาย้ายทีมสักทีนึงหรือว่าไม่ได้ย้ายสักทีนี่แหละ นะครับฉะนั้นสถานการณ์ของผู้รักษาประตูแมนยูไนเต็ดตอนนี้มันกลายเป็นว่าทางเลือกแรกก็คือ สู้ในดีลเซอร์เนอร์ลาเมนส์แล้วก็อาจจะเจรจากับอันทเวิร์ปหาราคากึ่งกลางที่ลงตัว หรือไม่ถ้าสมมติว่าอันทเวิร์ปยืนยันว่ายังไงจะต้องเกินยี่สิบล้านปอนด์ซึ่งแมนยูไนเต็ดรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป นะครับก็อาจจะไปมองหาเอมิเลียโนมาร์ติเนสซึ่งรายงานนี้ก็ตรงกับที่โรมาโนรายงานเหมือนกันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดมีการติดต่อไปหาเอมี่แล้วก็เอเย่นของเขาและแน่นอนนะครับ ไซมอนสโตน tier หนึ่ง บี บี ซี นี่คือกระบอกเสียงของแมนยูไนเต็ดรายงานเช่นกัน ว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดพิจารณาจะเซ็นสัญญากับเอมี่มาร์ติเนสอีกครั้งหนึ่ง คือก่อนหน้านี้มีปัญหานะครับเรื่องโอเค แอสตันวิลล่าตั้งราคาเอมี่สูงเกินไปแมนยูไนเต็ดไม่สู้ นะครับแต่ทีนี้พอเจอสถานการณ์ของลาเมนซึ่งอันทเวิร์ป ก็พยายามโก่งราคาเหมือนกันนะครับแมนยูไนเต็ดก็เลยอ่ะกลับไปมองเอมี่เป็นตัวเลือก ทีนี้เนี่ยโอเค ผมมาเห็น การ โต้แย้งกันนะครับหรือว่าเห็นสิ่งที่แฟนๆช่องแชทช่องคอมเมนต์เราเนี่ยทั้งในเพจทั้งในช่องเนี่ยเห็นต่างกันก็คือบางท่านเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยคุณจะไปจำภาพตอน ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองอ่ะที่อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนอยู่กับ แอสตันวิลล่าเนี่ยเอมี่ก็พลาดเยอะอยู่แล้วก็มีบางท่านก็เอาสถิติมาวางว่าเฮ้ยถ้าเอาเฉพาะ error เอมี่ก็พลาดไม่ต่างจากโอนาน่านะอะไรประมาณนี้อันนี้ผมไม่ได้เอาตัวเลขขึ้นให้นะครับแต่ว่า มันก็มีการพูดคุยกัน นะใน community ประมาณนี้แหละ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีมุมที่มองว่าถ้าคุณไปเอาเซอร์เนอร์ลาเมนส์โอเคสถิติในลีกเบลเยียมคือถ้าคุณเปิด กราฟคุณไป เอา Data มานั่งวางแล้วก็เทียบกัน นะครับสี่เหลี่ยมใครกว้างกว่ากราฟใครดีกว่าเส้นใคร เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่าเซอร์เนอร์ลาเมนส์มัน กินคนอื่นหมดเลยอะกราฟจะใหญ่สุดเลย สาเหตุ ก็คงจะเป็นเพราะว่า นั่นเขาเอาสถิติของการรักษาประตูในลีกเบลเยียมมาทาบ นะครับแต่ว่า จุดที่สโตนก็บอกแล้วมันเป็นเรื่องที่ ก็น่าเป็นห่วงระดับหนึ่งก็คือเซอร์เนอร์ลาเมนส์ไม่มีประสบการณ์ ในลีกระดับสูงนะผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน นะครับแต่มาร์ติเนสหรือว่าเอมี่หรือว่าบางคนเรียกดีบูเนี่ย ต่อให้จะ โอเคบางคนบอกฟอร์มขาลงนะครับบางคนบอกว่าสถิติไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับมี error มีจังหวะพลาดมีอะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่เอมี่มีก็คือประสบการณ์ นะครับประสบการณ์ในการ รับมือกับแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับทีเนี้ย อ่ะโอเค สุดท้ายผมก็ต้องพูดความเห็นผมใช่ไหมซึ่งผมก็เข้าใจว่า บางท่านก็จะเห็นต่างบางท่านก็จะเห็นด้วยอันนี้ไม่ติดนะครับขออย่างเดียว ผมเห็นไปทางไหนถ้าจะเห็นต่างเห็นต่างกันมาพิมพ์กันมาในเหตุผลด้านฟุตบอล นะครับขออย่างเดียวเลยนะครับอย่าแซะกันอย่าบอกว่าเอ้ยไอ้นี่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลวิเคราะห์ คืองี้ เอาเป็นว่าเห็นต่างกันพิมพ์ด้วยเหตุผลนะครับอย่าด่าอย่าแซะกันเลย เอาเป็นว่าแบบนี้ครับถ้าถามผม ถ้าสมมติว่ามันมีเอมี่กลับเข้ามาในสมการ ถึงบางคนจะไม่เชียร์แต่ผมก็ ยังกลั้นใจเลือกเอมี่ เพราะอะไร สำคัญที่สุดคือหนึ่งประสบการณ์ครับต่อให้อายุจะ เริ่มเยอะ นะครับต่อให้ ฝั่งของเอมี่เนี่ย จะ ใช้คำว่าไม่ใช่ประตูที่หนุ่มแน่นเหมือนเมื่อก่อนอะ ถ้าพูดถึง ตำแหน่งผู้รักษาประตู ผมว่า เอาตรงๆอ่ะ อายุสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าก็พอไหวเอมี่สามสิบสองเองนะครับก็ยังพอโอเคที่จะเฝ้าเสาอยู่ ถ้าสมมติว่าเซ็นมาใช้ระยะสั้นสัก สองสาม ปี ในระหว่างที่กำลังหาประตูมือดีเจนใหม่รุ่นใหม่ <coughs> ก็ยังพอได้อยู่ นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมว่ามันจำเป็นนะคือผมไม่ได้ยึดติดกับไอ้ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองหรอกแต่มันก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งคือเอมี่มาร์ติเนสอ่ะเขาเคยผ่าน นัดชิงนะครับแล้วก็นักเตะประเภทเนี้ย มันจะมีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ชนะอยู่หรือมีจิตวิญญาณที่แบบถ้าสถานการณ์มันบีบคั้นจริงๆอ่ะ นะครับและมันต้องการความต่างอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ผู้เล่นที่มันเคยผ่านแมตช์ระดับสูงๆมาเนี่ย จะช่วยทีมได้อันนี้คือความเห็นผมนะซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมาร์ติเนสมาแมนยูไนเต็ดมันจะเหนียวแน่ๆประสบความสำเร็จแน่ๆหรือไม่พลาดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับคือถ้าย้ายมามันอาจจะเป็นจังหวะพลาด หรืออาจจะเป็นดีลที่แป๊กก็ได้นะครับผมอาจจะ มองผิดก็ได้แต่ว่าถ้าถามผมนะตอนนี้ ให้เลือกระหว่างโซเนอร์ลาเมนส์ที่เฮ้ย อายุการใช้งานยาว นะครับแล้วก็ เป็นประตูสายเลือดใหม่แต่สิ่งที่แมนเต็ดต้องการตอนนี้ คือนักเตะสายเลือดใหม่หลายคนมาเจอ ความกดดันความบีบคั้นที่นี่ นะครับ แล้ว สุดท้ายไม่ไหวก็เยอะนะยกตัวอย่างเช่นราสมุสฮอยลุนเห็นได้ชัดมาก สุดท้ายไปอยู่นาโปลีเนี่ย อันโตนิโอคอนเต้อาจจะปลุกปั้นจนกลับมา peak ก็ได้แต่ว่าเอาเป็นว่ากลับมาแต่ฮอยลุนทนแรงกดดันไม่ไหว นะครับฉะนั้นถ้าถามผมว่าตอนนี้ถ้ามันเหลือสองตัวเลือกก็คือ เอ่อลาเมนส์กับเอมี่ก็ยังเลือกเอมี่อยู่ผมเข้าใจ stat นะเออรง error อะไรต่างๆแต่ไม่ใช่ว่าลาเมนจะไม่มีจังหวะผิดพลาดเพราะว่าถ้าคุณไปดูไฮไลท์ ของที่เขาตัดมานะครับจังหวะพลาดของลาเมนส์มันก็มีเหมือนกัน มันก็มี error กันทุกคนครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยตอนนี้แมนยูไนเต็ดไม่ต้องการอะไรนอกจากคนที่แบบหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งและผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เพราะว่านั่นแหละครับการที่คุณจะเอาชนะตัวเองได้ในการอยู่ที่แมนยูไนเต็ดตอนนี้ สำหรับผมนะไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือเป็นนักเตะสิ่งที่มันต้องผ่านให้ได้คือคุณต้องไม่หวั่นไหวอ่ะคุณต้องแข็งแกร่งคุณต้องยืนหยัดอ่ะ แล้วคุณต้อง ต้านทานแรงกดดันให้ได้ขนาดรูเบน อโมริมอ่ะบทสัมภาษณ์ บางบทสัมภาษณ์ระยะหลังอ่ะมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาต้านไม่ไหวอ่ะบางจังหวะก็มีโอนไปเอ็นมา บางทีให้สัมภาษณ์อย่างนึงนะครับพอสื่อเอามารายงานไปตีพิมพ์ก็ต้องมาแก้อะไรแบบเนี้ย เนี่ยนะครับฉะนั้น มันต้องการคนแบบเนี้ยคนที่มันจะแกร่งพอแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะซึ่งไม่ได้บอกว่าเอมี่ผ่านมาเยอะที่สุดนะแต่ถ้าเลือกระหว่างเอมี่กับลาเมนส์ ผมก็ยังคิดว่าถ้าเลือกได้ณตอนนี้ผมว่าก็ยังไปที่เอมี่นะครับ ผมย้ำว่าส่วนตัว เอาประตูที่ผมชอบที่สุดนะ ยังคงเป็นดิโอโก้คอสตาแล้วก็มีข่าวแวบๆผมรู้สึกซาชาทาโวเลรี่มั้งแต่ซาชาทาโวเลรี่ก็รายงานไม่ได้ตรงตลอดนะครับ ถ้าจำกันได้ทาโวเลรี่เคยรายงานว่า เบนยามินเชสโกเลือกนิวคาสเซิลสุดท้าย ซาชาก็รายงานผิดนะครับแต่ซาชารายงานเมื่อสักครู่นี้แหละว่าวิลล่าอาจจะเอาดิโอโก้คอสตาไปเฝ้าเสาแล้วก็ เอมี่อาจจะมาแมนยูไนเต็ดอันนี้ก็ต้องรอ ดูกันต่อไปนะครับอ่ะก็ดูแล้วกันว่าสโมสรจะเอายังไง อันดับแรกก็คือสู้ไปก่อนในดีลของ ลาเมนส์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลาเมนส์ไปไม่ได้ตอนนี้มันมีอีกหนึ่งแนวทางแล้วหรือไม่แน่เหมือนกันสโมสรอาจจะค่อยๆถอยจากดีลลาเมนส์แล้วก็ เข้าไปหาดีลของเอมี่เต็มตัวก็ได้นะครับตามมันต่อ เดี๋ยวก็รู้บทสรุปครับเพราะว่ามันเหลือไม่ถึง สองวันเต็มละนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะ สั้นๆก่อนไป พี่เลิฟนะครับ สรุปแล้ว ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับคาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับจาคอบ ทันสเวล ผู้สื่อข่าวจาก The Athletic รายงานเข้ามานะครับซึ่งรายงานนี้ ก็ตรงกับผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับหลายคนรวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโน่ด้วย ก็ พี่เลิฟกำลังจะเซ็นกับแอสตันวิลล่านะครับหลังจากที่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป แต่บางท่านก็คอมเมนต์นะครับใน community เราแล้วก็แซวกันว่า เฮ้ยถ้าวิลล่าอยากจะได้เนี่ยทำไมไม่มาซื้อตอนสัญญายังไม่หมด แมนยูไนเต็ดจะได้ตรงได้ตังค์หน่อยนะครับไม่ใช่มาเออรอหมดสัญญาแล้วก็เซ็นฟรีแบบนี้ ใช่ไหมคือเราก็คิดว่าเออหมดสัญญาแล้วจะไปไหนไกลสรุปไม่ไปไหนนะครับมาอยู่กับแอสตันวิลล่านี่เอง คือยาคอบทันสเวลก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆก่อนหน้านี้วิลล่าก็อยากเสริมผู้เล่นเกมรับ และพวกเขาก็อยากที่จะ ได้ตัวเจดีคันวอตนะครับซึ่งเป็น กองหลังวัยสิบเก้าปี นะครับ ทีเนี้ยสุดท้ายยื่นข้อเสนอไปปิดดีลไม่ได้ นะครับแล้วก็ เจ ดี แคนวอตเนี่ยนะครับ ว่ากันว่านะ ว่ากันว่าท้ายที่สุดแล้ว น่าจะ เซ็นกับคริสตัลพาเลส ซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนของมาร์คเกอีที่มีโอกาสจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลนี่แหละ นะครับฉะนั้นสุดท้ายวิลล่าก็มาเลือกวิกตอร์ลินเดเลฟ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงเพราะจริงๆพี่เลิฟหมดสัญญากับเราไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อะไรจากดีลนี้นะครับสุดท้ายแค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าเออพี่เลิฟกำลังจะไปวิลล่านะ ก็ประมาณนี้เอาละสุดท้ายถามทุกท่านใน ช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าคุณจะ เลือกลาเมนส์ก็พิมพ์มาครับถ้าคุณจะเลือกเอมี่ก็พิมพ์มาความเห็นแตกต่างไม่เป็นไร community เราเปิดรับความเห็นต่างอยู่แล้ว นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย แค่สำหรับผมผม ถ้าถามผมแล้วกันนะความเห็นของแฟนบอลคนหนึ่ง ผมคิดว่าประสบการณ์ของเอมี่ในเวทีใหญ่มันสำคัญและมันน่าจะเสี่ยงน้อยกว่าลาเมนส์นะครับ ไม่ได้แปลว่า ผมรับประกันว่าเอมี่มาแล้วจะปังนะ แต่ณตอนนี้ถ้าคาดการณ์จากตอนนี้เอมี่ดูจะเป็นความเสี่ยงที่เสี่ยงน้อยกว่า แม้เข้าใจว่าจะตรง stat อะไรต่างๆจะไม่ดีมีเออร์รง error พอๆกับโอนาน่าตามที่มันมี Data อะไรมาเนี่ย นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า เราว่ากันที่ หัวจิตหัวใจก่อนแล้วกันว่ากันที่ประสบการณ์การผ่านเวทีใหญ่ซึ่งผมว่าเรื่องนี้สำคัญ ประมาณนี้นะครับช่วงท้ายฝากเอาไว้นะครับสำหรับ ผู้สนับสนุนครับ Ari Football เสื้อเหย้าเสื้อเยือนเสื้อ Third ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับโปรแรงนะ สำหรับเสื้อเหย้าซีซั่นก่อนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสามตัวที่อยู่ในภาพราคาปกตินะครับสนใจแอดไลน์ แอด ไซน์ แนท เจอร์ซี่ หรือว่าจะคลิกลิงก์ตาม description ที่อยู่ด้านล่างก็ได้เช่นกันฝากไว้กับ Ari Football นะครับโอเคประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนส่วนข่าวตลาดซื้อขายมันก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับบางท่านถามผมเข้ามา ว่าแนทครับ พี่แนทครับ จะมีไลฟ์ มาราธอนในช่วง deadline ไหมเอาจริงๆนะ ผมอยากทำอยากทำมาก เพราะว่าก็ทำมาทุกตลาด นะครับมันสนุกมากแล้วมันก็ได้อยู่กับแฟนช่องนานๆด้วยแม้ว่า <laughs> ระหว่างที่ไลฟ์ผมจะง่วงก็ทีนะครับบางทีเนี่ยโอ้โห ช่วง ประมาณแบบตีสามตีสี่เนี่ยผมก็เบลอไปพูดไป นะครับมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วแต่ว่าผมก็อยู่กับทุกท่านจนจบนะ แต่ คือด้วยความที่ณตอนนี้เนี่ย ผมกำลังจะ ไม่ใช่กำลังจะด้วยคือผมทำงานที่ขอบสนามแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องไปไลฟ์รายการทีมทอล์กจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็อย่างที่เล่าให้กับแฟนช่องไปคือผมต้องออกจากบ้านประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง มันก็เลยจะ คือมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนอะคือเมื่อก่อนคือผมทำช่องอย่างเดียวพอทำช่องอย่างเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยวันธรรมดามันก็เหมือนเราคุมเวลาตัวเองได้นะครับเราอาจจะแบบ ตื่นสายหน่อยตื่นเที่ยงนะครับหรือว่าเราคือเวลาเป็นของเราหมดครับแต่ทีนี้พอเราไปทำกับองค์กรแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็เหมือนกับเราต้องตื่นไปทำออฟฟิศ นะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไลฟ์มาราธอนได้ไหว นะครับแม้อยากจะทำมากนะ แต่สุดท้ายคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะไลฟ์นะพรุ่งนี้น่าจะไลฟ์เพราะว่าวัน deadline ก็ต้องมาคุยกันหน่อยนะ โอเคนะครับประมาณนี้แต่ขอบคุณทุกท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับเยอะมากแล้วก็คิดถึงการไลฟ์มาราธอนของดูบอลกับแนทนะมันสนุกมากที่ได้มาติดตามข่าวสารต่างๆร่วมกัน นะครับก็แต่เราจะเจอกันนะในไลฟ์นะครับเสียดายเหมือนกันที่แบบไลฟ์มาราธอนไม่ได้ นะครับแต่ก็หวังว่า กับบทบาทใหม่ที่ขอบสนามนะครับหลายท่านก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจโอเคครับไปแล้วครับไปจริงๆละคืนนี้มีบอลเนาะลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเตะกัน ที่ผมพูดคือขณะที่ผมอัดนะผมอัดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับบางท่านมาชมคลิปนี้ ตอน ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจบคุณก็จะทราบผลแล้วนะครับก็ชมฟุตบอลกันให้สนุกนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ